ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอธิบายนะคะวิธีการใช้สูตร DATEDIF นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้กดตรงช่องปีนะคะ แล้วเราก็ใส่สูตรนะคะ คือเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า DATEDIF นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิด หลังจากนั้นนะคะ ให้เอาวันที่เริ่มทำงานนะคะ ก็คือ E4 นะคะ แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็ F4 คือวันเดือนปีปัจจุบันนะคะ แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็ใส่ฟันหนู แล้วก็ Y Y Y ก็ย่อมาจาก year คือปีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ฟันหนูนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กด enter ค่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลากลงมาเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะทำได้หรือเปล่านะคะ บางคนก็ทำไม่ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดือนนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมค่ะ เท่ากับ DATEDIF แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ให้ใส่ E4 F4 นะคะ คือ 2 ช่องนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ ทำเหมือนช่องแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไง ตรงเดือนนะคะ ก็จะได้สูตรแบบนี้นะคะ ก็คือเท่ากับ DATEDIF วงเล็บเปิด E4 ลูกน้ำ F4 ลูกน้ำ แล้วก็ฟันหนู YM แล้วก็ฟันหนู แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ YM ก็ย่อมาจากเดือนนะคะ E4 กับ F4 เราก็เอามาจากตรงนี้ค่ะ E4 คือวันเริ่มทำงาน F4 ก็คือวันเดือนปีปัจจุบันนะคะ ถ้าของเพื่อนๆนะคะ อยู่ตรงแถวไหนนะคะ เพื่อนๆก็ เลือกเอาได้นะคะ ค่ะ แต่ของเรามันอยู่ตรง E4 และ F4 นะคะ ค่ะ เรามาดูเลยกันเลยนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนจาก YM กลายเป็น MD นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ก็คือจะได้สูตรนะคะ เท่ากับ DATEDIF วงเล็บเปิด E4 ลูกน้ำ F4 ลูกน้ำ ฟันหนู MD ฟันหนูวงเล็บปิดนะคะ ค่ะ เรามา enter ดูกันนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆลากลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้นะคะว่า การคำนวณอายุการทำงานของพนักงานนะคะ ทั้งหมดแล้วอายุงานของเขานะคะ จะมีกี่ปี กี่เดือน กี่วันนะคะ ที่เขาจะได้ทำงานอยู่นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาคำนวณวันเกษียณอายุของพนักงานกันนะคะ เราอยากทราบนะคะ วันที่เกษียณอายุของพนักงานแต่ละบุคคลนะคะ ว่าเขาจะเกษียณวันที่เท่าไหร่นะคะ ให้เราใช้สูตรนี้นะคะ คือเท่ากับ date วงเล็บเปิด year วงเล็บเปิด d6 วงเล็บปิด บวก 60 บวก if บวกวงเล็บเปิด mul วงเล็บเปิด d6 วงเล็บปิด เครื่องหมายมากกว่านะคะ แล้วก็เท่ากับนะคะ แล้วก็ 10 ลูกน้ำ 1 ลูกน้ำ 0 วงเล็บปิด ลูกน้ำ 1 ลูกน้ำ 7 วงเล็บปิดค่ะ 1 กับ 7 ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเอามาจากวันเดือนปีเกิดของพนักงานนะคะ ว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เกิดเดือนอะไรนะคะ ให้เราใส่เป็นตัวเลขตรงนี้นะคะ อย่างคนนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ 7 เดือนมกรานะคะ เราก็ใส่ แล้วก็ใส่เดือนตรงนี้ค่ะว่าเดือน 1 วันที่ 7 ตรงนี้นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ enter ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะคือวันที่เกษียณของพนักงานนะคะ ว่าคนนี้เขาจะต้องเกษียณวันที่ 7 มกราคม ปี 2601 นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราลากลงมาค่ะ ลากลงมาเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ปล่อยค่ะ ค่ะ แต่ละคนเขาจะเกษียณไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ คลิกที่ช่องนี้ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ตรงแถบสูตรตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะดูวันเดือนปีเกิดของเขาตรงนี้นะคะ ว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็นำไปใส่ตรงนี้ค่ะ อย่างคนนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ 15 นะคะ เดือนกันยานะคะ เราก็ใส่ข้างหลังว่า เราก็ใส่ข้างหลัง 15 นะคะ ส่วนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นเดือน ให้เราใส่เลข 9 ค่ะ เพราะเขาเกิดเดือนกันยานะคะ แต่ละคนจะเกษียณไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากด enter ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็จะเกษียณนะคะ วันที่ 15 กันยายนนะคะ ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ทำงานคงเหลือของพนักงานแต่ละคนนะคะ ว่าเขาจะได้ทำงานอยู่ที่บริษัทเรานะคะเหลืออีกกี่ปีกี่เดือนกี่วันนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะต้องใช้สูตรไหนนะคะ ค่ะ วันที่ทำงานคงเหลือนะคะ เราก็จะมาใช้สูตรนี้กันนะคะ ค่ะ เท่ากับ date diff วงเล็บเปิด $sign b $sign 2ลูกน้ำ e 5ลูกน้ำฟันหนู y ฟันหนูวงเล็บปิด and ฟันหนู y ฟันหนู and date diff วงเล็บเปิด $sign b $sign 2ลูกน้ำ e 5ลูกน้ำฟันหนู y m ฟันหนู วงเล็บปิด and ฟันหนู m ฟันหนู and date diff วงเล็บเปิด $sign b $sign 2ลูกน้ำ e 5ลูกน้ำฟันหนู md ฟันหนู วงเล็บปิด and ฟันหนู d ฟันหนู ค่ะ หลังจากที่เราใส่สูตรกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด enter เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นนะคะว่าของคนนี้นะคะ เขาจะต้องทำงานในบริษัทเรานะคะเหลืออีกกี่ปี กี่เดือน แล้วก็กี่วันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ พอเราลากลงมาเสร็จนะคะ เราก็จะรู้นะคะว่าของแต่ละบุคคลนะคะ เขาจะเหลือวันทำงานอยู่กับบริษัทเรานะคะ เหลืออีกกี่ปี กี่เดือน แล้วก็กี่วันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสรุปการลางานของพนักงานกันนะคะ ค่ะ โดยใช้นะคะ โปรแกรมนะคะ Pivot Table นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องกดไปที่แทรกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดคำว่า Pivot Table ตัวนี้นะคะ ค่ะ พอกดแล้วนะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกตกลงนะคะ ค่ะ พอคลิกตกลงนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราคลิกตรงหน้าวันที่ตรงนี้นะคะ แล้วให้เราไปใส่นะคะ ตรงตัวกรองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะรายชื่อพนักงานนะคะ ชื่อพนักงานนะคะ ให้ลากมาไว้ตรงที่แถวนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประเภทลานะคะ ให้ไปอยู่ตรงที่คอลัมน์นะคะ ค่ะ แล้วก็จำนวนวันที่ลานะคะ มันก็จะขึ้นตรงค่าตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาพอเราทำ Pivot Table เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ แต่มันยังมีช่องว่างอยู่นะคะ เรานะคะจะต้องใส่ศูนย์นะคะ ลงไปในช่องว่างนะคะ ให้เรากดไปที่ตัวเลือกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็กดไปที่ตัวเลือกอีกทีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้เรากดเลขศูนย์นะคะ ลงไปช่องนี้นะคะสำหรับเซลล์ว่างให้แสดงนะคะ ให้แสดงเป็นศูนย์นะคะ หลังจากนั้นให้เรากดตกลงค่ะ ค่ะ มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีศูนย์ขึ้นมานะคะ ตรงในช่องว่างนะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากทราบนะคะว่าคนไหนนะคะ เขาได้ลาเกินแล้วนะคะ ให้เรานะคะ คลุมดำก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดไปที่หน้าแรกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดคำว่าการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ ให้เราคลิกลงมาค่ะ แล้วก็กดคำว่าเน้นกฎของเซลล์ จากนั้นกดคำว่ามากกว่านะคะ ค่าของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครลาเกิน2วันนะคะ ก็คือให้มันจะขึ้น จะให้มันขึ้นแถบเป็นสีแดงนะคะ ค่ะ แล้วกดนะคะ กดเลข2ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดคำว่าตกลงค่ะ ค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูสูตร VLOOKUP กันนะคะสำหรับสูตร VLOOKUP นะคะ ก็จะมีนะคะ เท่ากับ VLOOKUP วงเล็บเปิด B2 ลูกน้ำ dollar sign G dollar sign 5 ทวิภาค dollar sign H dollar sign 5 10 ลูกน้ำ 2 ลูกน้ำ false วงเล็บปิด ค่ะ หลังจาก enter เสร็จแล้วนะคะค่ะ ก็จะรู้นะคะว่าคนนี้นะคะเขาประจำสาขาอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ ลากลงมาเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็จะรู้นะคะว่าแต่ละบุคคลนะคะเขานะคะได้ประจำตำแหน่งอยู่สาขาไหนนะคะ ค่ะ